เฮ้ย มันเรียกว่าอะไรนะ
พระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พุทธศักราช 2562
มันงามหน้านักอีพวกนักธุรกิจหัวใส มิน่าละเบอร์แปลกโทรหาทั้งวัน ไม่ต้องทำอะไรกันพอดี
เฮ้ย วิทูล ยกเลิกการขายข้อมูลทั้งหมดเดี๋ยวนี้ เพราะมันผิดกฎหมาย
ดีนะที่ผมยังไม่ได้ส่งให้ลูกค้า ไม่งั้นละแย่แน่เฮีย
บทลงโทษ โทษปรับทางปกครองสำหรับความผิดที่เป็นการฝ่าฝืน หรือไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด เช่น การขอความยินยอมหรือข้อความที่คณะกรรมการประกาศกำหนด ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญ หรือไม่มาชี้แจงข้อเท็จจริงเป็นต้น ที่สำคัญเลยนะครับ 1. บุคคลเจ้าของข้อมูลต้องให้ความยินยอม การเก็บรวบรวม การใช้ และการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล 2. ผู้เก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคล ต้องรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูล ไม่ให้มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไข หรือมีใครเข้าถึงได้โดยมิชอบ 3. บุคคลเจ้าของข้อมูล มีสิทธิ์ถอนความยินยอม หรือขอให้ลบหรือทำลายข้อมูลได้ เมื่อถูกนำไปใช้ในทางมิชอบด้วยกฎหมาย และนอกจากนั้น เราก็ยังมีคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเป็นที่พึ่งอีกด้วยครับ